สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด เพชรลำเพลิน Official ค่ะ อยู่กับแอดมินน้องอมคือเก่าค่ะ อยู่หลังกล้องนะคะ วันนี้ค่ะหน้ากล้องค่ะ น้องต่อโชค
สวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้ค่ะน้องอมได้มีโอกาสดีค่ะ จับตัวน้องต่อโชคมาสัมภาษณ์ค่ะพี่น้อง มาทำความรู้จักน้องให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชื่อค่ะชื่อแนนามในวงการค่ะน้องต่อโชค ใช้ชื่อว่าอะไรคะ
ครับผม ชื่อในวงการนะครับผมก็คือต่อโชคธนชัยนะครับ แต่ว่าต่อโชคธนชัยนี่จะเป็นนามที่ใช้ในวงการนะครับ แต่ว่าชื่อจริงๆแล้วชื่อนายอนุชาสิงห์สถิตนะครับ
ค่ะ อื ม บ้านเกิดเป็นคนจังหวัดใด ครอบครัวมีพี่น้องจักคนและต่อโชคเป็นลูกคนที่เท่าไหร่คะ
นะครับ บ้านเกิดของต่อโชคนะครับ ผมเป็นคนอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ ผมมีพี่น้องนะครับร่วมท้องด้วยกันนี่ก็ทั้งหมด4คนรวมผมครับผม
โอ
ผมเป็นคนสุดท้องเป็นน้องเล็กครับผม
้ เป็นน้องเล็กนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้น้องต่อโชคเรียนจบหรือยังคะ หรือว่ากำลังเรียนอยู่
เรียนจบแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต่อในระดับปริญญาเนาะนะครับ จบการศึกษาก็คือปวชปีที่3นะครับ
ค่ะ ก่อนมาเป็นหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ทีนี้ย้อนกลับไป ถามถึงว่าเคยมีประสบการณ์การเป็นหมอลำมาก่อนไหมคะ
ก่อนที่จะเข้ามาเพชรลำเพลินนะครับ
ค่ะ
ก็มีประสบการณ์นะครับ ก็วงเล็กวงน้อยเนาะหลักๆกะ จะเอาตรงที่ประสบการณ์หนาแน่นที่สุด แล้วก็
ค่ะ
อยู่นานที่สุดนะครับ ก็ มาจากเสียงอีสานครับ แม่นกน้อยอุไรพรครับ
ว้าว หมอลำเสียงอีสานเป็นหมอลำทำนอง
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
นะคะ ก็แสดงว่าต่อโชคก็ต้องลำทำนองขอนแก่นได้
ได้นิดหน่อย
หรือว่ามากกว่านั้น หรือว่ามากกว่าหลายทำนอง
<laughs>
บ่ว่าสิเป็นขอนแก่นลำเพลิน
นะครับ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะมื้อนี้พี่น้องได้ฟังนะคะ
ครับ
แน่นอน อย่าฟ้าวไปไสเด้อพี่น้องเด้อ มาถึงคำถามต่อไปค่ะ ทำไมถึงเลือกหมอลำเพชรลำเพลิน
ทำไมถึงเลือกหมอลำเพชรลำเพลินใช่ไหมครับก็
จ้ะ
อันดับแรกก็คือตัวผมเองนะครับ ต่อโชคชอบ ในสังวาสทำนองของหมอลำเพลินครับ แล้วก็ มีแม่พรพิรดีเป็นไอดอล
โอ
นะครับ <laughs>
้ ป๊าดมีแม่พรพิรดีเป็นไอดอล
ใช่ใช่ใช่
นี่ของแท้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ต่อโชคค่ะ อยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินมาจักปีค่ะ
ปีนี้นับเต็มๆเข้าปีที่2ครับ ฤดูกาลที่2
เข้าปีที่2เนาะ
ครับ
บัดนี้ขออนุญาตถามถึงบทบาทตำแหน่งค่ะในปีแรกได้รับหน้าที่หยังแหน่ได้ทำอะไรบ้างคะในฤดูกาลแรกค่ะ
ครับตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามานะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับพ่อวิทูลแล้วก็แม่พรพิรดีทีมงานผู้บริหารทุกท่านทีมงานคุณครูแล้วก็ครอบครัวเพชรลำเพลินและที่ขาดไม่ได้ก็คือ FC แฟนคลับของหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านที่ได้ให้โอกาสมอบโอกาสให้กับต่อโชคนะครับผมได้มีบทบาทนะครับผมเข้ามาปีแรกก็แม่ก็ให้บทบาทก็คือเป็นพ่อพญาเลย
โอ
รำคู่กับแม่พรพิรดีครับผม
้ ป๊าดรำคู่กับ
ครับ
idol พี่น้องคะ
ใช่ๆ <chuckles> เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับ
อืมนะคะแล้วปีที่2ค่ะ
ปีที่2ก็คือปีนี้เลยล่าสุดเลยครับผมก็ได้รับบทบาทเหมือนเดิม
ค่ะ
เราเริ่มอย่างไรส่วนมากเราก็จะได้เป็นแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อา
ปีนี้ก็ได้รับบทบาทนะครับผมเป็นกษัตริย์ เป็นท้าวพรหมทัตนะครับผม เป็นพ่อพญาเหมือนเดิมนะครับ
อืม คันแม่นภาษาบ้านเราเนาะคนเบิ่งหมอลำก็สิว่าพ่อพญา
เป็นพ่อพญาครับ
ค่ะเป็นพ่อพญา
แล้วที่สำคัญก็ปีนี้ก็ได้คู่กับแม่พรพิรดีอีกเหมือนเดิม
อืม
<laughs> นะครับผม <chuckles>
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รำคู่กับแม่ซึ่งแม่พรเนี่ยก็คือเป็น
อืม
idol ของเราในวันที่ย้อนกลับไปอีกเด้พี่น้องย้อนกลับไปในวันที่เรารับบท มันสิมีมื้อที่เราไลฟ์สดเนาะรับบทบาท
ครับ
แล้วพอได้รู้ว่าโอ้ปีนี้ได้รำคู่แม่อีกแล้วถามถึงความรู้สึกตอนนั้นค่ะต่อโชค
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าแม่พรพิรดีเนี่ยเป็นหมอลำมาเนี่ยในวงการก็ค่อนข้างที่จะหลายปีและก็แฟนคลับ
ค่ะ
FC แม่เยอะมากแล้วคนที่เอาแม่เป็นไอดอลน่ะเยอะมาก นะครับแต่เราเป็นหนึ่งใน FC
อา
อย่างเงี้ยครับแต่เราได้มาใกล้ชิด ได้มาฮักแพงแล้วก็ เขาเรียกว่าได้มาร่วมงาน
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกสำหรับ FC เนาะ
ค่ะ
ดีใจมากครับแล้วก็มีกดดันบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าแม่จะค่อนข้างต้องเป๊ะ
<laughs>
นะครับกับแม่พรต้องเป๊ะ นะครับ
อ๋อก็คือ
ดีใจ
ดีใจอยู่แล้วแหละค่ะแต่ก็อาจสิมีความพิเศษเพราะว่าหนึ่งแม่ก็คือเป็น idol เรา
ใช่ๆครับ <chuckles> ใช่ครับ
เราเป็น FC ด้วยอยู่แล้วยิ่งได้มาอยู่ข้างๆได้ยืนออกฉากด้วยรำคู่ด้วยอุ๊ยพี่น้องเว้าแล้วก็ขนลุกค่ะ
ใช่ครับผม
อา นะคะอ้าวบัดนี้อยากฟังรำจักกลอนเด้
เอาฟังลำ
อาเป็นน้ำจิ้มฝากพี่ตอนน้องค่ะ เลือกทำนองเลยเอาทำนองใดหรือจะเอา
เป็นลำในบทบาทหรือว่าลำอะไรก็ได้ดี
ได้ได้เลยค่ะ
อะไรเอาที่ต่อโชคชอบเลยก็แล้วกัน
อาหนึ่งกลอนรำทำนองที่ต่อโชคชอบเลยค่ะ
เอาเป็นกอลัมเกินกอลัมเพิ่นตีกองน้ำก็แล้วกัน
นี
นั่นอันนี้เขาเรียกว่า
่
FC แม่พรตัวจริง
อุ๊ยสุดยอดสุดยอด
<laughs> นะครับพี่น้องหลายๆท่านก็ชอบกลอนนี้นะครับ
ค่ะ
ละพอจะมาถึงกำหน้าที่ข้ามแม่น้ำใหญ่ ละไส้สิละเครื่องลง ไส้สิปงเด้อเครื่องไว้ลงลอยเล่นแม่นาที เอิ้นใส่สาวกำพูน ละเอิ้นใส่สาวกำพีมาลอยลอง ไปนำกัน เล่นพนันกินหัวเล่นหมากงูเนาะกินหางมาไล่กันอยู่ใน น้ำ
โอ้ย คือฮอดลูกคอ <laughs> FC ตัวจริงค่ะพี่น้องคือฮอดลูกคอ
<laughs> ครับ
ป๊า
มองโอ้โอ้โอ้นั่นบ่
ด แม่นเอาอีกจักหน่อยแหน่อีกจักหน่อยเดี๋ยวสิเฮ็ดได้เอาหม้องนี้เอา
ถ้า จริงๆแล้วตรงนี้ทำยากมาก คือหมอลำส่วนใหญ่จะมีแต่ลูกเอื้อน คนที่มีลูกคอนี่จะหายาก
ค่ะ
อันนี้คือเอกลักษณ์ของหมอลำเพลินเลย ก็คือตรงลูกคอ
อืม ป๊าดน้องต่อโชคนะคะ
เป็นอะไรที่ยากมากครับ
ได้ยินแต่แม่พร มีเจ้านี่ล่ะเด้อได้ยินอีกเทื่อหนึ่งที่แบบป๊าดยังไม่เคยเห็นใครทำได้ขนาดนี้ไงเอาจริงๆนะคะ
<laughs> นั่นเห็นบ่ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำยากทำยากทำยากครับ
หรือว่าอุ้มอะบ่เคยได้ยินก็บ่รู้แต่ว่าได้ยินก็คือแม่พรคือเป็นเอกลักษณ์เลยคือตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเกินต้องได้ฟังแม่พรเกินตรงนี้แล้วก็มีต่อโชคนี่นะที่เฮ็ดว่า
คล้าย
คืออีหลี <laughs> เออเฮ็ดคักเฮ็ดขาดอะนะ
<laughs> บ่อาจจะบ่ถึงแม่ดอกแต่ว่าอาจจะคล้ายๆก็คือด้วยความที่เรามีแม่เป็น idol เนาะเราก็เลยซึมซับฟังทุกวัน
อื ม
ฟังทุกวันทุกวันพอฟังทุกวันแล้วมันก็ ออกมาเองแหมครับ <chuckles>
โอ้สุดยอดสุดยอดนะคะฟังแล้วขนลุกนะคะจาก
ครับ
FC จากที่ชื่นชอบมากๆจนถึงวันนี้ที่เข้ามาอยู่
ใช่ครับ
ใต้ชายคาหมอลำเพชรลำเพลินนะคะจนได้มายืนข้างๆแม่ออกลำนำกันกับแม่นะคะน้องต่อโชคธนชัยค่ะพี่น้อง ฝากช่องทางการติดตามเลยค่ะถ้าเทียบพ่อแม่ FC เพิ่นถามถึงการติดตามว่าถ้าอยากไปติดตามนะคะสิไปติดตามได้ทางช่องทางใดค่ะ
โอเคครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับพี่น้องครับก็ ขอฝากนะครับบ้านฟ้านะครับพี่น้องก็สิรู้จักกันอยู่เนาะนะครับบ้านฟ้าก็คือนะครับต่อโชคธนชัยภาษาไทยเลยเด้อนะครับพี่น้อง ค้นหาเข้าไปว่า ต่อโชคธนชัยนะครับพี่น้องก็สิเห็นโปรไฟล์ใส่ชุดเหลืองๆดอก <laughs> เสื้อเหลืองกับเสื้อน้ำเงินนะครับโปรไฟล์แล้วก็บ้านแดงของต่อโชคนะครับก็เคลื่อนไหวอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับมีไลฟ์สดมีอะไรบ่อยๆหลายๆท่านก็สิได้ติดตามแล้วแต่ก็ฝากนะครับพ่อๆแม่ๆ
ค่ะ
FC แฟนคลับที่เข้ามาชมใหม่นะครับเข้าไปติดตามให้หน่อยสำหรับบ้านแดงนะครับ ต่อโชคธนชัยนะครับภาษาไทยนะครับเอ้ยต่อโชคเพชรลำเพลินนั่นเห็นว่าครับพี่น้องหลงเด้ตื่นเต้น <laughs> นะครับต่อโชคเพชรลำเพลินนะครับบ้านแดงครับ
ค่ะ วันที่ 9 ตุลาคมนี้ค่ะ อยากฝากอิหยังถึงพ่อๆแม่พี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมพี่น้องวันที่ 9 นี่ถือว่าเป็นวันแรก คนอีสานเฮาสิว่ามื้อแรกแหกหมานพี่น้องครับ เป็นวันแรกหลังจากที่เราได้พักซ้อมผลงานการแสดง เราได้อดทนอดหลับอดนอน อดทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
เพื่อวันที่ 9 นี้
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญสุดๆ ก็อยากให้พี่น้องนะครับผมท่านไหนที่มาได้มาให้กำลังใจกันหน้าเวทีนะครับผมสถานที่ก็โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนะครับส่วนนอกนะครับพี่น้องบริเวณกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ มาเจอกันได้ที่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ส่วนท่านใดที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าอยู่ไกลติดภารกิจพี่น้องครับ เราก็มีกลุ่มปิดนะครับ ทักไปที่บ้านฟ้าได้เลยหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรออนไลน์นะครับ
ค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องต่อโชคมากๆนะคะ
ครับผม
พอๆกันไหมคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อย่าลืมคอมเมนต์ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราศิลปินหมอลำเพชรลำเพลินฤดูกาลที่ 4 ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ